สั่งได้สั่งแล้วมาค่ะคุณผู้ชมสำหรับเกมสุดท้ายวันนี้นะคะขออนุญาตจัดที่เกมอียิปต์บุ๊กแล้วกันนะคะคุณผู้ชมมาดูกันนะคะว่าวันนี้อีบุ๊กจะแตกไหมคุณผู้ชมพะเอิญนะคะคุณผู้ชมเกมต้นไม้แตกเสยแหละเนาะพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะสำหรับกิจกรรมปั่นยุทธ เอฟ ซี นะคะในช่วง สิบหกนาฬิกานะคะหลังจาก สิบหกนาฬิกาขึ้นไป เอฟ ซี ทุกท่านที่จะให้ร่วมกิจกรรมนะคะคุณผู้ชม เอฟ ซี ที่จะให้ร่วมกิจกรรมนะคะอย่าลืมทัก ไลน์ Official มานะจ๊ะคุณผู้ชมส่งยุทธและพาร์ทนะคะเติมเงินทิ้งไว้นะคะกติกาจะต้องเล่นค่ายเกมเดียวกัน ที จี เอ เบ็ดแปดแปดหรือนากานะคะที่อัพระบบใหม่ไปแล้วนะคะเป็นมาลีหรือเปล่านะคะมาลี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 นะคะคุณผู้ชมอืมอ่ะใจไปใจไปใจไปนะคะคุณผู้ชมสำหรับการสุ่มในวันพรุ่งนี้นะคะจะจัดให้กี่คนนะคะคุณผู้ชมนะถ้าทักมาเยอะยังไงก็เป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมนะน้ำจะโน้ตไว้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบอุ้ยทักมาดอยทักมาดูแล้วคือไม่ได้เลยคือมาโดนเลยคือไม่ได้ปั่นไหนจากเทียเลยอะก็เดี๋ยวพิจารณาให้อีกทีนะคุณผู้ชมนะปักหมุดด้านบนได้แล้วก็จะปักหมุดให้นะคะคุณผู้ชมมานะคะอีบุ๊กงบหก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 จบกระพกไม่ใช่หกหมื่นหนึ่งพันนะคะไปเรื่อยนะคะหิวข้าวมากเลยคุณผู้ชมตอนนี้อาการหวงหวงนะคะมันเป็นอาการหวงหวงไหลมามาอยู่คนเดียวก็ดีแล้วฟังเพลงดำทุกนาทีสวยค่ะไหลเจมาไหลเจมาเออไหลตัวตัวที่สามเออมาอีกคุณผู้ชมอืมจัดไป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 มามาสิมาสิมาสิแม่ลำดวนแม่ดอกสะเดาโดนวลน้องแม่ทองพันชังจะบาปถึงดำวละกักวละแบนวละกักวละแบนไป let's go เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนดีวะเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนวันนี้เพื่อนๆพี่ๆบวกเกมอะไรกันบ้างไม่เอ่ยนะคะสาวถ้ำเหมือนจะมาดีนะคะแต่วันนี้สาวถ้ำไม่มีทรงเลยนะกดมือไม่จ่ายนะคะไม่รู้นะเพื่อนๆเล่นแล้วแตกกันบ้างไหมเอ่ยแต่หนูเล่นแล้วไม่แตกนะคะสาวถ้ำไปแตกเกมต้นไม้งบแปดร้อยนะคะคุณผู้ชมมาแบบงงงงมาแบบงงงไหลเกือบสองหมื่นนะสองหมื่นอะแปดร้อยนะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันได้ที่ช่องสมทรง เอฟ ที สาม ตอนแรกจะไปเกมในค่ายพีพีแล้วนะคะแต่คิดดูอีกที พี จี ก่อนละกันเนาะ พี จี เพื่อนรักเพื่อนรัก พี จี เกมใหม่นะคะคุณผู้ชมเกมอัปเดตสุดๆใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมของค่าย พี จี นำว่าไม่ work นะ ไม่ work สักเท่าไหร่นะ เออ เออมา อืมแถวแรกมา อืม อยู่คนเดียวก็ดีแล้วอยู่คนเดียวก็ดีแล้วไม่รู้นะพักหลังมาไม่รู้ว่าอียิปต์บุ๊กมันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมหลังๆมาก็คือการสุ่มนะ แต่ว่ามันได้ตัวที่แบบไม่น่าได้เนี่ยมันได้หกคูณหนึ่งอย่างนี้ เออสิบสองยังดี หยุดฮะ สิบสองคูณสิบจัดไปแตกให้กูไม่นอ แตกให้กูไม่นอ จะแตกให้ไหมจ๊ะ จะแตกให้ไหมจ๊ะ ไล่ไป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  เจมา สุ่มมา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 คิวช่องแรกคิวช่องแรกเออมาอีกคุณผู้ชมคิวช่องแรกคิวช่องเออมาอีกคุณผู้ชมไหลต่อมาเออ เจะโต เจะโตเจะโตเจะโตหกพันเออ โอ้โห หวานเจี๊ยบอืม โอ้โหแจกตัวแพงซะด้วยนะคะคุณผู้ชมจังหวะคูณสิบแปด สิบเก้านะ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสองโอ้โห เฮ้ย เกินคาดว่ะคุณผู้ชมเป็ดสิบถ้าเข้าฟรีนะจะสามรอบนะกว่าจะถึง เจ็ดพัน นะคะ เอาว่าสิบสองคูณสิบตัวสุ่มมาดีนะคะจัดต่อไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวจัดให้ต่อไม่รอแล้วนะ หมับเข้าให้ สุ่มมาเสกมาลูก สองหนึ่งสี่รางวัลก้อนโตจัดไปค่ะ โอ้โห บ้าบอ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ คุณผู้ชม สิบสอง หมุน ไป เบ็ดสามสิบใส่ต่ออีก สามสิบ หมุนละกันนะคะ ถ้าค่ามันไม่เข้าฟรี หรือยังไงเดี๋ยวเรามากดซื้อแล้วกันนะคะ อุ๊ย สามตัว เจมา เจมา หวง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  สุ่มมาไม่ได้ตังค์บ้าบอ สุ่มมาไม่ได้ตังค์บ้าบอ มาอีก มา สองสองห้าศูนย์จัดไป สองสองห้าศูนย์จัดไป จัดไปค่ะคุณผู้ชมช็อตนี้ หนึ่งสองสาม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 อ่ะหนึ่งสองสาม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 โอ้ยคนโอ้ยอย่าได้คุณหนึ่งนะ ว่าแล้วไง ความซวยมาเยือน โอ้โห หกคูณหนึ่งแตกมาเนี่ย รอบที่แล้วที่เล่นเกมนี้ไปนะน้ำสุ่มน้ำเจอแต่หกคูณหนึ่งนะคะคุณผู้ชม อุ้ย โอ้ยทั้งสองไม่มีสุ่มอะไรครับเนี่ย อะไรวะ โอ้โหซื้อฟรีไม้นี้เหมือนซื้อทิ้งเลยนะคะคุณผู้ชมจัดต่อเบ็ดร้อยแล้วกันนะคะเพื่อนๆไป โอ้เสียดายว่า อะไรกันครับเนี่ย สิบโอ้ยสิบก็ได้เจก็ดีนะลูกพี่ โอ้ยจัดไปร้อยมานี้จัดไปร้อยมาหน่อย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวขอตัวหนึ่ง เป็ดร้อยมาไม่อยากสุ่มเลยทีนี้กลัวแล้วนะ <coughs> เริ่มหวั่นแล้วนะไปอีกที มันคงไม่มีความซวยมาเยือนที่เราคนเดียวเท่านั้นหรอกนะคุณพูดโอ้ จะบ้าตาย จะบ้าตายห้าฟรีคูณห้าเบ็ดร้อย อยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดนนะคะ อยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดน เออเอาห้าหมุนได้ร้อยเดียวกูละเชื่อมึงจริงๆนะคะกับการสุ่มในวันนี้เข้าฟรีไม่ใช่เรื่องง่ายอย่าสุ่มละกันนะคะอีกไม้หนึ่งไหมถ้าเข้าฟรีแล้วสุ่มนะคะแน่นอนคุณผู้ชมที่ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลย สวย เคดวงตาเจเออ โอ้โหเซ็งเป็ดนะคะเซ็งไก่เลย เบ็ดร้อยแตกร้อยเดียวนะคะสุ่มห้าคูณห้าติดแตกแบบน้อยมากคุณผู้ชม ติดแบบงงง งงจริงๆงงจริงไม่จกตา อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่จะรับทุนฟรีนะคะเออไม่ใช่สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้นะปั่นให้นะคะคุณผู้ชมนะก็ติดตามรับชม กันได้เลยนะคะอย่าลืมนะกติกานะคะมีอยู่ว่า สิบหกนาฬิกานะคะจะต้องส่ง user และ pass นะคะคุณผู้ชมจะต้องเงินเติมเงินเข้าไปด้วย จะต้องเล่นค่ายเกมเดียวกัน ที เจ แปดแปด หรือไม่ก็นากา สองพันเจ็ดร้อยแตกนอกมาเฉยซูมยัง อุ้ยเท่าสองหามึงเอ้ยหาขัวมึงเอ้ยดอกเดียวเท่านั้น ว้ย โอ้โหเสียใจว่ะ จะต้องเล่นค่ายเกมเดียวกันนะคะนากาเกมนะคะคุณผู้ชมหรือไม่ก็ ที เจ แปดแปด นะคะเติมเงินส่งยุทธแล้วก็อย่าลืมแจ้งชื่ออยากให้ไปเกมอะไรไหมด้วยนะคะส่งทิ้งไว้ได้เลยนะเป็นการสุ่มนะคะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบสไตล์ในการเล่นของน้ำถ้าคุณเชื่อใจน้ำนะคะน้ำไม่การันตีกระแตกนะเชื่อใจนะคะแต่ถ้า เดี๋ยวก่อนอ่าดูก่อนนะคะว่าจะสุ่มกี่ยุทธแล้วกันเนาะในวันพรุ่งนี้ เจ็บจนท้อจนชินห้าพันไม่เลิกเป็นไงเอ่ย เจ็บจนท้อจนชินห้าพันไม่เลิกเป็นไงเอ่ย เฮ้ย เจโด ถามจริง เข้าฟรี โอ้โห ถ้ามาอีกกูจะทุบไปจอแตกเลยนะคะ โอ้โห my god ไอเวนเอ้ย โอ้ my god ไอเวนเอ้ย โอ้ my god ไอเวนเอ้ยคำนี้เลยนะ พอกับการสุ่มพอจบจบไป รู้แล้ว ว่ามันคืออะไรสิมา ไหลต่อ ไหลต่ออีกเออติดไว้ เออสวยอยู่ เออพันห้าให้ได้อย่างนี้หน่อยคิวเออไหลเคสามพันหกสวยมากดอกนี้คิว เออ ต้องได้ต้องโดนต้องแบบนี้หน่อย อู้หัวเสียหมดเลยนะคะเมื่อกี้ หัวเสียหมดเลย คิวมา คิว เออได้คิวอยู่อู้จบหมื่นสองจบหมื่นสองได้ไหม หมื่นสามอีกห้าขออีกห้าร้อยพอหมื่นสามพอ หมื่นสามพอหมื่นสามพอหรือไม่ก็แตกเป็นหมื่นเลยมามาคุณเก้ามาคุณเก้าเออ อ่าโอเค เจ้าแบงมีอะไร เจ้าแบงมีอะไร โอ้โหสุ่มวันนี้หัวใจหายแวบมากคุณผู้ชมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะเข้าฟรีดีอยู่แต่ว่าสุ่มแล้วไม่เจออะไรเลยนะคะคุณผู้ชมเอาวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมมาติดตามรับชมในการปั่นยุทธ เอฟ ซี นะคะว่าจะมี user ไหนบ้างนะคะเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบกับการปั่นคอนเทนต์ยุทธ เอฟ ซี นะคะอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมหรือมาดูคลิปกันได้ในวันพรุ่งนี้ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมลองไปจัดตามกันดูเด้อนะคะกดเองไม่ต้องซื้อนะคะสำหรับอียิปต์บุ๊กนะคะคุณผู้ชมบ๊ายบาย